ค่ะ
ประเด็นในเรื่องของการซื้อตัวศิลปิน หรือ
ค่ะ
เขาเรียกว่าญาติศิลปินเนี่ยจากวงอื่นหรือว่าญาติศิลปินกันดีลลับอะไรพวกเนี้ยประเด็นนี้ก็ยังไม่จบนะทีนี้
ค่ะ ยังค่ะ
ป้าดพี่น้องครับเขาตกใจอีหลีว่าจากที่เขาดีลศิลปินน่ะเราก็ว่าอ่ะสมเหตุสมผลแล้วแต่นี่แดนเซอร์คอนวอยจะเอาหมดไหม
เออ
เออ
ตลกก็มีแล้วนะบ่าวโจ
เออนั่นแหละ
แม่พญาก็มีแล้วแดนเซอร์ก็มีแล้ว
คนขับรถอาจารย์นักดนตรีเอาบอสร้างไฟบออืมเอาจังไหนพี่น้องครับเหมือน
เออ ยังไง คือ
มันจะเหมือนที่สาวไอบอกไหมว่าหรือว่ายุคนี้จะเป็นยุคที่เข้าสู่แบบว่าการแข่งขันที่สูงมากๆจนกลายเป็นว่าอาจจะต้องโฟกัสที่ตรงเนี้ยโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักแล้วก็โฟกัสที่มิตรภาพให้น้อยลง
ค่ะ อืม
ไหมเพราะเมื่อก่อนน่ะวงการหมอลำเขาอยู่กันฉันมิตรไง
ไม่ ค่ะ
ฉันมิตรเขาก็จะแบบว่าอ่าคือจะระมัดระวังที่จะทำอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็จะแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันอืมการจะโยกจะย้ายการจะรับจะขึ้นจะนู่นนี่นั่นน่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะไถ่ถามกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าคือบ่าวโจ
ครับ
คือเหมือนกับว่าก่อนจะเปิดฤดูกาลปีที่แล้วเนาะมาเป็นฤดูกาลนี้เนี่ยรู้สึกว่าผู้บริหารคณะหมอลำดังๆหลายๆคนเนี่ยได้มีการประชุมเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่องศิลปินลงถ้าศิลปินคนไหนที่มีสัญญาใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แล้วลงนะคะแบบยังไม่จบสัญญาหรือว่ายังไม่หมดสัญญาเนี่ยค่าฉีกสัญญามูลค่าสองล้านบาทและวงไหนที่รับนะคะก็จะจะต้องชดเชยด้วยเหมือนกันใช่ปะ
อืม อือฮึ
อืม
ใช่
หรือเอ๊ะเขาทำไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าวัวหายล้อมคอกหรือว่าล้อมไว้ก่อน
อืมแต่เราก็ไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นวงวงหมอลำวงไหนที่จะจริงจังในการที่จะใช้กฎหรือข้อบังคับตรงนั้นนะสาวไอ
มีคนเดียว
แต่พูดถึง
ตอนเนี้ย
เออแต่แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำไง
ใช่ใช่แต่เขาขู่ไว้ก่อน
เขาก็พูดไว้อืม
อ่ามีอยู่หนึ่งท่านแล้วก็จะทราบกันดีนะคะ
ใช่ไหม อืม
ทีนี้เรื่องแบบพอพอเรื่องเนี้ยมันแบบเรื่องศิลปินลงขึ้นขึ้นลงลงวงนั้นวงนี้ประกาศรายชื่อนะคะเผยรายชื่อออกมาเรื่อยๆ
อ่า อืม
มันก็เลยทำให้เป็นกระแสมากๆเลยในตอนนี้ว่ามันแข่งขันกันอยู่หรือเปล่า
ครับ
บวกถึงนะคะมีการมาเปิดเผยดีลลับต่างๆนะเออมีการแบบทาบทามใช่ปะ
อืม คือถ้าดีลลับทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงอ่ะพอคำนวณตัวเลขอย่างอย่างกูรูหมอลำเขาคำนวณไว้เนาะแล้วก็เราเห็นคนต่างๆที่เขาพูดกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะที่จะ
ค่ะ
ที่จะได้แบบว่าหรือที่จะจ่ายตามที่เขาแบบ ที่เขาแบบว่าคิดไว้เนี่ยเข้าใจไหม
อ่ะ
สาวไอที่เขาเหมือนประมาณว่าเหมือนที่เป็นข่าวตามข่าวลือนี่แหละ
เข้าใจ
อืมมันก็ยากอ่ะ
อ่าก็คือ การซื้อตัวเนี่ยหมายถึงว่าการซื้อตัวก็ต้องแน่นอนว่าก็จะเพิ่มค่าตั๋วให้ใช่ปะเพิ่มค่าตัวให้พระเอกนางเอก
อ่า ครับ คือ
เอ่อจ้ะ
อ่า การซื้อตัวในในที่นี้ก็อาจจะประมาณว่า เหมือนเพิ่มเหมือนที่สาวไอบอกนี่แหละเหมือนเสนอเพิ่มให้
ค่ะ
ใช่ไหมเสนอเพิ่มให้อาจจะคุณอยู่ที่เก่าคุณได้เท่าไหร่ มาอยู่กับฉันไหมฉันให้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยไหมเนาะเหมือนเป็นประมาณว่าดีลตรงเนี้ยแหละอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ครับอ่ะต่อไอต่อเลย
แล้วทีเนี้ยแบบพอพอพอมีการดีลแล้วพูดถึงเรื่องค่าเสนอค่าตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีกูรูหมอลำดังเนาะออกมาแบบรายแบบรายละเอียดยิบเลยว่าศิลปินในวงหนึ่งนี่มีกี่คนตำแหน่งหน้าที่อะไรบ้างแล้วคิดค่าจ้างในแต่ละวันแต่ละคนต่อหัวเนี่ย รวมแล้วมูลค่าประมาณสองแสนกว่าบาทใช่ไหมบาวโจ
อืม
ซึ่งเนี่ยแบบเนี้ยคุณจะได้อะไร
อืม
ถ้าคุณให้เอ่อค่าจ้างศิลปินหรือว่าทุกคนน่ะเท่าเนี้ย แล้วตัวคณะหมอลำเองเนี่ยจะได้อะไรแบบเนี้ยคือคือให้จริงหรือเปล่าหรือว่าขายฝัน
ครับ
ค่ะอืม
เพราะว่าเพราะว่าทีนี้ทีนี้ทีนี้ เขาเป็นหมอลำใหม่ด้วยไง
อืมอืมอืมค่ะ
วงเนี้ยที่หลายๆคนโยงไปถึงเนี่ยแล้วก็ล่าสุดเขาก็ออกมานี่เองนี่แหละก็คืออ่ะก็น่าจะก็น่าจะ แน่นอนแล้วเลยอยู่แล้วแหละที่ว่าคนพุ่งเป้าไปที่เขา
ค่ะ ใช
อ่ะเขาก็รับรู้ด้วยนะเขาก็บอกอ่ะมาเปิดมา
่ ค่ะ
เปิดมา
ก็คือ <laughs> ก็คือมันมีแชทหนึ่งเนาะก็คือเป็นแบบการทักเข้าไปถามแดนเซอร์คนหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เรื่องว่าน้องเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่อ่ะน้องก็ตอบไปว่าอ่าค่าตัวเนี่ยบอกไม่ได้มันเป็นความลับของคณะของวงอย่างเงี้ยเนาะ
อือหือ อ่า ครับผม
แล้วพอบอกว่าพี่อ่ะให้พันสอง
อือหือ
อืมถ้าสนใจอ่ะทักมาหาพี่
อืม
อ่าทีนี้แหละคนเอาไปโพสต์ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำกลุ่มใหญ่ค่ะทุกคนค่ะก็กลายเป็นดราม่าโอ้โหดิวยันแดนเซอร์นะดิวพระเอกนางเอกแม่พญาตลกไม่พอนะคะแดนเซอร์ก็ยังดิวนะคะจนแบบว่าผู้บริหารนะคะ
อืม
ที่กำลังก่อตั้งคณะหมอลำใหม่ล่าสุดที่มีการโยงไปถึงนั่นแหละค่ะบ่าวโจ้อืมเขาก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าเปิดมาเลยเค้ก
อืม อ่า อืม
เอฟ ซี จะได้เลิกด่าเรื่องนี้
อืม
นะคะ แล้วไปรอด่าเรื่องใหม่ เปิดมานะคะ แล้วก็แฮชแท็กแดนพันสองเนี่ยเห็นไหมก็คือคำนี้แดนพันสองกับแดนเซอร์พันสองเมื่อกี้นะคะ
อืม
ก็คืออย่างที่ว่าแหละ คือโยงมาหาบอสตั้มกัน
อืม ก็ก็นั่นแหละพูดถึงอ่ะคือตอนเนี้ยเขาโยงไปเกรียงไกรหมดเลย เขาโยงไปแล้วซึ่งเกรียงไกรเองก็ออกมาเคลื่อนไหวในหลายๆในหลายๆครั้งหรือว่าทุกวันเลยในช่วงเนี้ยทั้งทั้งบอสเกรียงไกรเองก็ออกมาไลฟ์ทั้งบอสตั้มเองก็โพสต์บ้างอ่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็คือแต่แต่พูดถึงว่าพอเรามาดูในมุมตรงเนี้ยพอนั่งอยู่ตรงกลางเนาะไปฟังทั้งสองฝั่งแต่แอบพูดแอบพูดไม่เหมือนกันนะ แอบข้อมูลไม่ตรงกันแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
สรุปเนี่ยดราม่าเนี่ยเกิดมาจากไหนเกิดมาจากต้นทางเกิดมาจากศิลปินหรือเกิดมาจากแล้วแชทมันหลุดมาได้ยังไงใช่ไหมสาวไอ
ค่ะ เข้าใจเข้าใจกำลังรู้สึกว่า
อ่ะซึ่งคือคือคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเหมือนจะมีประมาณว่าข่าวลือเนี่ยว่าเขาไปดีลพระเอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอเขามาโพสต์ทางทางบอสโพสต์เองบอสก็โพสต์อีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะอืมอืมใช่ค่ะ
อ๋อ
คือกระแสเนี่ยบอกว่าทางเนี้ยอ่าหมอลำน้องใหม่เนาะ
อืม อืม
อย่างบ้านเกรียงไกรเองอยากไปอยู่คนนู้นคนนี้คนนี้มานะคะทักแชทไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนแบบว่าเป็นแบบกระแสดราม่าคือแบบว่าทำไมไม่ปั้นศิลปินเองเนี่ยมีการมาแย่งซื้อตัวกันไปแล้วพอเอ่อเรื่องเนี้ยมันแพร่สะพัดออกไปทางด้านเกรียงไกรที่ถูกจับตามองที่ถูกพูดถึงก็ออกมาโพสต์ซึ่งมันก็อย่างที่เบาโจพูดเนาะมันไม่เหมือนกับคนที่เขากำลังพูดเรื่องนี้อยู่ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำกลุ่มใหญ่นะ
อืม อืม อืม
ว่าบางคนเนี่ยจริงๆแล้วทักมาหาบอสตั้มหรือว่าบอสของเกรียงไกรแต่ละคนนะคะทักมาหาอยากได้ตำแหน่งเนี้ย
อืม อืมแต่ตำแหน่งไม่ว่างเขาก็เลยยังไม่รับ
เออแต่ ไม่ว่าง
ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้รับแต่ทีนี้ดันมาโกรธเขาซะงั้นเขาว่าอย่างนี้อ้าวทีนี้อ้าวมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยอ่ะเลือกที่จะนั่งมองอยู่ตรงกลางนี่แหละว่าเอออ่ะโอเครอดูตอนต่อไปแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ จริง ก็ถือว่ามันเป็นสัญญาณเอาจริงๆเราก็มั่นใจนะว่าเป็นสัญญาณจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งในวงการหมอลำแน่นอนนะคะในเรื่องของเชิงธุรกิจในเรื่องการแข่งขันแน่นอนค่ะแล้วเราก็หวังละกันนะคะพี่น้องค่ะถ้ามีการซื้อตัวหรืออะไรยังไงแล้วหรือว่าการแข่งขันสูงแบบนี้เราเชื่อว่าเรื่องผลงานมันต้องมีการพัฒนาแข่งขันกันเพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม ครับ อืม จริงครับจริง
อืม
จริงแล้วจุดตรงเนี้ยนะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดเปลี่ยนให้กับวงการหมอลำวงการหมอลำเขาเคยอยู่กันมาแบบฉันพี่น้องเนี่ยฉันมิตรเนี่ยมิตรภาพหรือว่าใช้คำว่าใจแลกใจเอออะไรเอออย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ทีนี้ในยุคนี้นะครับอาจจะต้องอ่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
สู้กันหรือแย่งชิงฐานลูกค้าแย่งชิงการตลาดแย่งชิงเจ้าภาพกันทำยังไงให้วงของเขาเนี่ยถูกใจเจ้าภาพถูกใจแฟนคลับมากที่สุด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วกำไรเนี่ย เพราะทีเนี้ยพอการแข่งขันตรงเนี้ยมันสูงขึ้น กำไรจะตกกลายเป็นตกเป็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะ
ถูกค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาต่างอยากขายงาน เขาก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
อัดเม็ดเงินเข้าไปเยอะที่สุด
ใช่ค่ะ
ซ้อมให้ได้เยอะที่สุด มีเขาเรียกว่าใส่อ่าจุดเด่น ใส่อะไรก็ได้ที่เป็น signature เข้าไปเยอะๆ แล้วก็เพิ่มจุดที่เป็น ยังไงอ่ะ จุดที่เรียอ่าที่ทำให้เป็นที่กล่าวขานนั่นแหมแล้วก็ทำให้แบบทำให้คนพูดกันไปปากต่อปากอะไรเงี้ยที่กลายเป็นกระแสอ่ะเนี่ยมันมันหลายๆอย่างมันหลายๆโจทย์ที่เขาต้องคิดเนี่ยแต่ทีนี้ เอฟ ซี แฟนคลับฤดูกาลจะถึงเนี่ยสนุกแน่นอนผมบอกผมบอกเลย อืม
ใช่ค่ะฤดูกาลหน้านี่คือสนุกแน่นอนเลย
เนาะ ครับ
ยังไงเราทั้งสองคนก็อาจจะแบบแอบไปดูนะคะสักวงสองวงอยู่หรอกถ้ามีโอกาสนะคะก็จะไปแบบอัปเดตไปดูหน้าเวทีเอ๊ะมันเป็นยังไงยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นวงน้องใหม่หรือว่าวงดั้งเดิมนะคะที่มีมานานแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างที่บาวโจ้พูดแล้วว่าการแข่งขันนะคะมันมันสูงขึ้นกำไรก็คืออยู่ที่คนดูและแต่ก่อนบางคน
อืม ครับ อืม ทีนี้ทีนี้ทีนี้คุณจะไปเก็บเจ้าภาพแพงขึ้นไหม
ค่ะ
คุณจะมีการอัพค่าอันนี้ขึ้นไหม คาดว่า เพราะตอนนี้เพดานเพดาน rate ราคาค่าจ้างเนี่ยโหมันสูงขึ้นทุกปีเราคิดว่ามันอนาคตจะแตะหลักห้าไหมมันแพงไปไหมห้าเนี่ย มันครึ่งล้านเลยนะ
ครึ่งล้านเลยนะ
อืม แต่
มีสิทธิ์
ถ้าอนาคตน่ะ ถ้าอนาคตคุณจะสูงไปถึงห้าแสนถ้าถ้าตามนั้นจริง แต่ว่าคุณภาพคุณก็ต้องสูงขึ้นตามนะคะ
นั่นแหละก็
อันนี้หมายถึงทุกๆวงเลยนะอืม
นะว่า จะ อืมทุกนี่เราก็มั่นใจนะว่าสไอมั่นใจเลยว่าเขาต้องไม่อยู่เฉยถ้าเหมือนกับว่าคนที่จะอยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ยณจุดจุดตรงเนี้ยมันต้องก้าว
อืม อืม
ไปกับอ่ายุคสมัยกับ
อืม
การแข่งขันความก็คือต้องตีโจทย์คนที่มาจ้างกับ เอฟ ซี แฟนคลับให้ให้ออกว่าชอบแบบไหน
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็นี่แหละ พยายามหาสไตล์ หรือว่าหาจุดเด่นของตัวเองออกมาให้เขาแบบว่า ให้มันไม่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทำออกมาแล้วต้องทำให้ถึงด้วยนะ
แต่ยังไง
มันถึงจะ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะแบบว่าได้รับเสียงชื่นชมครับพี่น้องครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสรุปก็คือ เนี่ยตอนเนี้ยเราก็งงๆอยู่กระแสอะไรเป็นยังไงสรุปแดนเซอร์นี่เขาได้มีการดีลอันนี้จริงๆไหมพันสองจริงๆไหมแชทลับแชทหลุดก็หลุดออกมาทุกวัน โอ้อืม
เออ อ่ะก็แต่ว่าก็คือย้ำเรื่องเดิมแหละค่ะว่าอย่าเพิ่งไปด่า
อืม
วงที่เขามาทักแชทหรือว่าอย่าไปด่าน้องคนที่เขาจะไปคนจะอยู่คนจะไปอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาไปที่ถูกต้องนะคะเป็นความพึงพอใจนะคะอ่ากับแบบตกข้อตกลงซึ่งกันและกันเนาะระหว่างผู้จ้างและผู้ถูกจ้างนะคะค่าจ้างใดๆแล้วมันก็คือเป็นเป็นเรื่องปกติของคนทำงานนะคะทุกคนค่ะ
อืม ครับ
อืมเคารพการตัดสินใจขอแค่ไม่ได้ฉีกสัญญาไปหรือว่าไม่ลงกลางฤดูกาลแค่นั้นเองค่ะ
อืม ครับ ครับผม ถ้าลงกลางฤดูกาลคุณก็ต้องไปเคลียร์สัญญาเก่าให้จบก่อน ตามรายละเอียดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยพี่น้อง อ่ะโอเค เนาะ ก็
ค่ะอืม
รอดูแล้วกันว่าอะไรยังไงจะมีเรื่องไหนมาอีกตามที่บอสบอกนั่นแหละว่า พอเลิกดราม่าเรื่องนี้ใช่ไหม ก็จะมีเรื่องอื่นมาด่าอยู่ดี แสดงว่า แสดงว่าต้องมีอีก แชทหลุดเนี่ยแต่ต้องอ่ะ
อืมก็คิดว่า
อ่ะ พระเอกนางเอก อ่ะแม่พญาแล้วอะไรแล้ว ต่อไปเป็นใครอ่ะ ต่อไปเป็นผู้บริหารไหม
เราคิดว่า
ดิวเหรอว่าซื้อตัวผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย
ดิวตัวผู้บริหารเหรอ
อืม ดิวผู้บริหาร
ยังไง
แล้วก็ต่อไปดิวอันนี้สาวไอ ดิวเจ้าภาพ ซื้อเจ้าภาพ
มีคนคอมเมนต์เยอะมากเลยต่อไปเนี่ยจะไม่มีนะเขาบอกว่ามีนะมีดีลรับเจ้าภาพด้วยนะ
เออซื้อตัวเจ้าภาพจ้ะ ซื้อตัวศิลปินแล้วซื้อตัวเจ้าภาพอีกค่ะ เอาสิ ฉันมีเงินน่ะ
เอาสิ
อ่า โอเคพี่น้องครับอ่ะ
เออ
อ่ะ เนี่ย พูดถึงว่าวงการหมอลำเหมือนที่เราบอกสาวไอเลยว่า สาวไอเคยถามเราเนาะว่า จะปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย วงกระแสจะเงียบไหมเฮ้อเธอคอยดูเถอะ มันจะเป็นกระแสที่มันจะต้องแบบจับตามองกันมากๆเลยว่า ศิลปินคนนี้จะย้ายไปไหน ศิลปินคนไหนจะย้ายมานี่ ศิลปินจะย้ายไปไหนไหมอะไรยังไงเนี่ย เนี่ยเขาจะรอดูกันในช่วงนี้แหละพี่น้องอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ศิลปินทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้บริหารหมอลำทุกๆคณะนะครับ แล้วก็ขอให้หมอลำทุกๆคณะไม่ว่าจะเป็นหมอลำน้องใหม่ หรือหมอลำรุ่นอ่ารุ่นเก่าแล้วก็หมอลำบรมครูนะครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกๆวง ปีหน้าก็คือขอให้อ่ามีคิวงานเข้ามาเยอะๆนะครับ เดินทางไปแสดงที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ทำการแสดงได้อย่างราบรื่นทุกๆงานนะครับ แล้วก็ขอให้โชคๆหมานๆกันทุกๆคนเลยเนาะสำหรับศิลปินนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ